พอมีสึนามิเกิดขึ้นค่อยแอบโทรศัพท์มาขอขมา พอสำนึกได้เฮ้ยมันจริงด้วยว่า ถ้าบอกไปแล้วคนรู้ทันมันจะเลื่อนครับ พอเลื่อนแล้วเนี่ยเวลาเกิดใหม่เนี่ยมันจะรุนแรงกว่าเดิมอีกเท่าตัว มันผมไม่บอกผมถือว่าผมเมตตาว่าไม่บอกว่าเกิดวันไหน แต่จำไว้ครับว่าเกิดแน่นอน อย่าประมาทครับนะวันหน้าท่านมาฟังธรรมะที่นี่อาจารย์จะค่อยๆสอดแทรกให้ว่าจะเกิดอะไรตรงไหนทำไมมันถึงเกิดทำไมไม่เกิดตรงโน้นทำไมมาเกิดตรงนี้ บอกได้ไม่ใช่บอกไม่ได้แต่บอกตรงนั้นน่ะทำให้ท่านฟังเอามันสู้บอกธรรมะให้ท่านเอาไปปฏิบัติกันช่วยชำระจิตสำนึกตัวเองซะให้สะอาดเพื่อไม่ให้ตนเองเป็นขยะที่รกโลกตัวเองก็จะได้ไม่ใช่เป็นคนหนึ่งที่ถูกชำระดีกว่าไหม ดีกว่า ดีกว่าจะไปสนใจแต่เรื่องเหล่านั้นแล้วกลายเป็นเรื่องงมงายไป ผมไม่ได้เป็นผู้พยากรณ์ ผมเป็นบุรุษไปรษณีย์ ข่าวสารการชำระโลกมันก็คือข่าวสารไม่ใช่คำพยากรณ์เหมือนหมอดูคู่หมอเดา นะมัน ที่เรื่องรหัส11 11ก็เหมือนกันวันนี้พูดแล้วอดพูดต่อไม่ได้ เพื่อทำให้คนที่ยังลังเลใจมีความสุข ผมบอกว่ารหัสแห่งหายนะโลก วันเวลาที่มนุษย์โลกจะถูกชำระนั้น ผู้ที่เป็นช่างเทคนิคซึ่งอยู่เบื้องหลังการกระทำเหตุร้ายบนโลก ให้เกิดการตายหมู่นั้นเขาถือรหัส11เป็นฤกษ์ สึนามิเกิดวันที่26เดือนธันวาคมพ.ศ. 2547 เอา26บวก12ได้38 8บวก3ได้11หรือจะขยันเอา2547เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้2บวก5เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับเท่าไหร่11 11บวก7ได้18 18บวกกับตะกี้เท่าไหร่26บวก12 38ท่านลองรวมตัวเลขดูเอาวันที่กับเดือนรวมกันไว้ตัวหนึ่งเอา2547รวมกันไว้ตัวหนึ่งเป็นเลข2หลักและเอาเลข2หลักทั้ง2ตัวมารวมกันอีกทีทำให้เป็นเลขจำนวนเดียวมันก็ออกมา11อีกถามว่าอาจารย์ปริญญาใช้ verb to เดาอีกแล้วสิ แนวของการสั่นสะเทือนของเปลือกโลกที่ทำให้เกิดสึนามิ มันสั่นสะเทือนในวันนั้นเป็นระยะทางทั้งหมด 1,100 กิโลเมตร คือ 11 และทำให้ชั้นของเปลือกโลกที่ซ้อนกันนั้นมันพลิกเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิม 11 องศา สิ่งที่พูดอาจารย์ไม่ได้พูดเองนักธรณีวิทยาของโลกและของประเทศไทยเป็นคนพูดเอง ไปค้นดูได้ แล้วถามว่านี่คือเหตุบังเอิญใช่หรือเปล่า เขียนหนังสือเรื่องรหัส 11 11 ไว้วางตลาดไป8 เดือน แล้วเกิด เครื่องบิน2 ลำพุ่งชนตึก2 แท่งที่อเมริกา ตึก2 แท่งก็เป็นเลข 11 วันที่เครื่องบิน2 ลำพุ่งเข้าชนก็วันที่ 11 อันนี้ก็ฟลุกอีกแล้วใช่ไหม ถ้าเรื่องเหล่านี้เชื่อได้เวลาอาจารย์กล่าวเรื่องธรรมะ ควรน่าเชื่อหรือไม่ล่ะ ขนาดเรื่องที่ไม่น่าจะรู้ยังสู่รู้ได้ ไอ้เรื่องธรรมะเนี่ยเรื่องเล็กน้อย ที่จะไม่รู้และนำมาถ่ายทอดท่านที่รักที่พูดนี้เพื่อทำให้ท่านเกิดสติและปัญญามิใช่มาชวนหาอุตริให้งมงาย ข่าวสารที่ทำหน้าที่บอกก็คือข่าวสารเรื่องการชำระโลก ข่าวสารเรื่องการชำระโลก โลกเราถูกชำระมาที่เคยกล่าวจะเอาสรุปโลกเราเริ่มต้นถูกชำระตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 และจะชำระถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ชำระเพื่ออะไร ชำระเพื่อจัดองค์กรของโลกเสรีใบนี้ใหม่ เพราะถูกมนุษย์ ใช้จิตสำนึกที่บกพร่องทำปู้ยี่ปู้ยำเสียจนบอบช้ำและเสียสมดุล มนุษย์ ไม่ทำตามที่พระศาสดาคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยหนึ่งพระองค์ที่ทรงย้ำว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก มนุษย์เราทุกวันนี้จิตแล้งไปจากความเมตตา อากาศจึงร้อนและแล้งให้เห็นมนุษย์ก็ยังไม่สำนึกก็ยังด่าดินฟ้าอากาศเสียอีกว่า จุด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  ฝนไม่ตกก็บ่นว่าแล้งพอแล้งก็แช่งด่าฟ้าฝนใช่ไหมถามว่ามนุษย์แช่งด่าใครแท้จริงแล้ว แช่งด่าตนเอง นี่คือสัจธรรม โลกเราเสียสมดุลด้านน้ำหนักมวลเพราะมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกจำนวนมากมายไร้จิตสำนึกมนุษย์แต่ละคนเหล่านั้นที่ไร้จิตสำนึกหรือใช้จิตไร้สำนึกในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ กลายเป็นขยะที่รกโลกจึงเป็นเหมือนน้ำหนักมวลที่อยู่บนโลกแต่ไร้ประโยชน์หาประโยชน์อันใดไม่มี และนอกจากนั้นมนุษย์ยังใช้จิตไร้สำนึกกระทำต่อโลกด้วยการย้ายพิกัดตำแหน่งของสรรพสิ่งบนโลก คือสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ไปทำลายอีกสิ่งหนึ่งเช่นที่เคยเล่าให้ฟังว่าระเบิดภูเขาเอามาทำปูนซีเมนต์ทำดินหินทรายและมาสร้างเมืองใหม่อีกที่หนึ่ง นั่นก็คือการย้ายภูเขานั่นเองใช่ไหม เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าโลกเราเหมือนล้อรถยนต์ที่หมุนไป ถ้าจะให้ล้อรถสมดุลต้องมีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ไอการถ่วงล้อด้วยตะกั่วชิ้นเล็กๆนั้นก็หมายถึงการสร้างภูเขาเอาไว้บนโลกไว้เป็นที่เป็นทางใช่ไหมภูเขาไม่ได้มีอยู่ทั่วไปทุกๆพื้นที่ในโลกบางที่ก็เป็นที่ราบใช่ไหมบางที่จึงเป็นภูเขา แต่เราดันทะลึ่งไประเบิดภูเขาเท่ากับว่าขนย้ายภูเขาเอาไปสร้างเมืองใหม่ในที่ที่มันควรจะเป็นที่ราบ ถามว่าถ้าคุณเอาตะกั่วที่กระทะล้อรถที่ช่างเขาติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมคุณย้ายตำแหน่งไปจากกระทะล้อตรงจุดเดิมไปยังอีกที่หนึ่งถามว่าล้อรถคุณยังจะสมดุลเหมือนเดิมไหม ไม่ คิดตื้นๆง่ายๆก็รู้แต่มนุษย์โลกก็ไร้จิตสำนึก ทุกวันนี้มนุษย์โลกค้นพบว่าดาวเคราะห์โลกเหวี่ยงหมุนไปเรื่อยๆแต่แกนหมุนส่ายดอกแดกดอกแดกดอกแดกที่มันส่ายเพราะมันเสียสมดุลใช่ไหม ท่านฉลาดกว่านักวิทยาศาสตร์โลกซะอีกเพราะท่านก็รู้ว่ามันเสียสมดุล แต่พวกมันไม่รู้ และมันจะอวดฉลาดกว่าพวกเราได้ยังไง ใช่ไหม ข่าวสารที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดอีกเรื่องหนึ่งก็คือกระบวนการชำระโลก กระบวนการชำระโลก ก็คือบอกว่า ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกมันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญและมันไม่ใช่ธรรมชาติ มันเป็นการเกิดขึ้นเพราะถูกกระทำ โดยมีผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้กระทำและอาจารย์ก็บอกทุกๆคนตามที่ได้รับอนุญาตให้บอกก็คือเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์โลกเรานี่เองคือช่างเทคนิคซึ่งอยู่ในลักษณะของรูปธรรมทางพลังงานเขาจะรวมกลุ่มกันด้วยการใช้ความอาฆาตแค้นที่อยู่ในจิตเป็นพลังลบของเขากระทำเพื่อแก้แค้นและเอาคืนในโอกาสที่โลกเราต้องสร้างสมดุลจัดระบบขององค์กรพวกเขาจึงได้รับอนุญาตให้ออกอาละวาดเอากับมนุษย์ ที่จำเป็นต้องให้ อนุญาตเพราะแรงอาฆาตมันสูงส่ง และใช้พลังลบตรงนั้นมาสร้างประโยชน์ให้กับโลกยุคพลังงานใหม่ที่จะเกิดขึ้นหลังการชำระครั้งสุดท้ายใน56วันหรือ7ราตรีที่เคยบอกไว้ วันหน้าจะอธิบายให้ละเอียดแต่วันนี้จะสรุปให้ฟังคร่าวๆว่ากระบวนการชำระโลกนั้นมันจะเกิดขึ้นทั่วทั้งโลก และจะเกิดรุนแรงถี่ขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลักษณะของกระบวนการชำระที่เขาจะทำก็คือ 1 มนุษย์จะต้องทำสงครามกับภัยธรรมชาติ 2. มนุษย์จะต้องต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายใหม่ๆทั้งเก่าที่มาใหม่ แต่ฤทธิ์ร้ายแรง และทั้งใหม่ที่ไม่เคยมีเยียวยาใดรักษาได้ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์จะต้องต่อสู้กับภัยทางสังคมอันเกิดจากจิตไร้สำนึกของเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆมนุษย์จะต้องต่อสู้กับการกินอยู่ปากท้อง เพราะจะมีหายนะทางเศรษฐกิจของสังคม และบ้านเมืองเกิดขึ้น มนุษย์เราจะต้องเผชิญกับการต่อสู้เพราะแย่งชิงสาวก ในอนาคต เพราะโง่และงมงาย กับการยึดติด ในเรื่องของการที่จะต้องมีศาสดาพระองค์เดียว นั่นคือความโง่ของคนที่ไม่ฉลาด ข่าวสารในเรื่องที่3ก็คือข่าวสารเรื่องโลกในยุคพลังงานใหม่ ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งอาจารย์ก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดให้ท่านได้เรียนรู้เพื่อเตรียมตัวเตรียมกายและเตรียมจิตวิญญาณของท่าน ให้ได้มีโอกาสเผชิญใน ตอนช่วงข้ามของรอยต่อระหว่างยุค ถ้าเราต้องการจะดูฟ้าสีทองผ่องอำไพบนโลกเสรีนี้ให้ได้อย่างแท้จริง ซึ่งท่านจะต้องมีภูมิคุ้มกัน นั่นคือต้องมีความดีงาม ท่านที่รักครับมนุษย์เราทุกคน ที่เป็นมนุษย์มาเกิดบนโลกนั้น จริงๆแล้วเราเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่3ที่ถูกสร้างให้เกิดมาบนโลก สิ่งมีชีวิตสิ่งแรกที่สร้างบนโลกคือพืชพันธุ์ต้นไม้ต้นไร่ทั้งหลาย เขาสร้างขึ้นมา chitchakraval สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับโลก เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าในใจกลางโลกมีธาตุออกซิเจน เหลวบริสุทธิ์ 100% และเข้มข้น มีลักษณะเหนียวหนืดคล้ายตังเมไม่ใช่เป็นก้อนแท่งเหล็กแข็งๆอยู่ในใจกลางโลกอย่างที่นักวิทยาศาสตร์โลกใช้ verb to เดากัน ให้สิ่งมีชีวิต เช่นต้นไม้เกิดขึ้นบนโลก เพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าแม่เหล็กที่มีประจุบวกขึ้นมา แล้วเอาพลังงานบวกที่มีประจุบวกนั้นถ่ายทอดลงไปใต้ใจกลางโลกใต้ฝ่าเท้าเรา เพื่อไปทำปฏิกิริยานิวเคลียร์กับอะตอมของออกซิเจนเหลวที่บริสุทธิ์ 100% และมีอนุภาคทางไฟฟ้าเป็นลบ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ชนิดหนึ่งซึ่งมนุษย์โลกเรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชัน เพื่อทำให้ออกซิเจนแตกตัวออกมาเป็นแก๊สให้เราได้หายใจ และ จำกัดที่อยู่อาศัยของมนุษย์ไว้บนโลกน้ำ3ส่วนพื้นดิน1ส่วน เพราะผู้สร้างต้องการให้มนุษย์อยู่เป็นที่เป็นทาง ถ้าไม่อยู่เป็นที่เป็นทาง มนุษย์จะสร้างปัญหาให้กับการเหวี่ยงหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์โลก และจะสร้างปัญหาให้กับการเหวี่ยงหมุนของแกนแม่เหล็กในใจกลางโลก จึงต้องกำหนดพื้นที่ให้มนุษย์เป็นสัตว์บกและอยู่แต่บนบก น้ำจึงมี3ส่วน เพราะเวลาจิตมนุษย์สั่นสะเทือนเป็นคลื่นไฟฟ้าบวกมันจะซึมลงไปใต้ฝ่าเท้าเราเนี่ย 1% ที่เหลือนั้นก็ให้แก่เพื่อนมนุษย์คนอื่นที่เรามีเมตตาเขาเรารักเขาเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานความรักซึ่งกันและกัน ที่เหลือจากนั้นก็จะกระจัดกระจายไปเป็นประจุบวกอิสระในบรรยากาศเพื่อไปช่วยทำลายประจุลบอิสระอันเกิดจากจิตที่ทำผิดบาปของเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆแล้วสร้างอิเล็กตรอนอิสระเอาไว้บนก้อนเมฆไว้บนท้องฟ้าเพื่อทำให้ประจุลบหรืออิเล็กตรอนอิสระนั้นกลายเป็นสุญญตาทางไฟฟ้า แปลว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ทุกวันนี้บนท้องฟ้าเต็มไปด้วยฟ้าที่มืดมิดที่น่ากลัวเพราะมันเต็มไปด้วยอิเล็กตรอนอิสระอันเกิดจากจิตสำนึกมนุษย์ที่บกพร่องที่สั่นสะเทือนแล้วไม่เชื่อฟังพระศาสดาสอนให้มีความรักมีความเมตตาแต่ดันเอากิเลสตัณหามาเป็นตัวนำในการดำเนินชีวิต ก็ผลิตสร้างแต่ประจุไฟฟ้าลบออกมาพลังจิตมีจริงทุกท่านรู้ มันเหวี่ยงออกมาสองตาท่านมองไม่เห็นแต่มันสามารถจะผลิตประจุไฟฟ้าบวกหรือลบทิ้งไว้ในบรรยากาศในสนามแม่เหล็กโลก ในโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลก ถ้าไม่มีคนดีผลิตประจุไฟฟ้าบวกอิสระออกมาเพื่อทำให้ลบเป็นกลางบรรยากาศเหนือท้องฟ้าของประเทศนั้นเมืองนั้นก็จะเสียสมดุล ทางด้านแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นทวีปอเมริกา ท่านจะเห็นว่ามันเป็นประเทศเดียวที่ผูกขาดมีพายุทอร์นาโดอยู่ประเทศเดียว แต่ในขณะนี้ ประเทศไทยเราเริ่มมีทอร์นาโดเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นในทะเลอันดามันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดระนองเมื่อเดือน2เดือนที่ผ่านมา และเกิดพายุทอร์นาโดแล้วที่ประเทศจีนแถวแถวเซี่ยงไฮ้ พุ่งเป็นงวงช้างจากท้องฟ้าลงสู่พื้นแล้วกวาดสิ้นทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินนั่นเป็นเพราะมีความหนาแน่นของประจุลบอิสระที่เกิดจากจิตชั่วๆของมนุษย์เราที่เสียสมดุล กระทำขึ้นทั้งสิ้น